สวัสดีครับ ผม Atikom Phukowluan ถ้าคุณคือคอกีฬา การติดตามผลการแข่งขัน ข่าวสาร และข้อมูลกีฬาต่างๆ คุณจะติดตามได้ที่ไหน ใช่ครับ เมื่อมีเกมการแข่งขันกีฬา ย่อมมีคนอยากรู้ผลแพ้ชนะ ข่าวสาร ความเคลื่อนไหว รวมถึงความก้าวหน้าในวงการกีฬาต่างๆ แบบไม่มีขีดจำกัด Sport Radio FM 96 MHz ตอบโจทย์ทุกอนูของการติดตามผลและข่าวสาร เพื่อตอบสนองผู้ฟังที่ต้องการรับรู้ข่าวสารกีฬาได้มากที่สุด กว่า 14 ปีที่ Sport Radio เดินทางอยู่บนเส้นทางสายวิทยุ ประสบการณ์ ความมุ่งมั่น และตั้งใจทำให้เราได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามจากผู้ฟังทางบ้าน
เพราะผมเป็นคนที่ชอบกีฬา ผมเลือกฟัง FM96 Sport Radio
ผมชอบฟังช่วงรายงานสดฟุตบอลครับ เพราะฟังแล้วเหมือนได้อยู่ติดขอบสนาม
ครับสำหรับ FM 96ครับผมชอบรายการฟุตบอลไทยอะครับ
ก็จะเป็นช่วงถ่ายทอดสดเกี่ยวกับบอลไทยโดยเฉพาะไทยลีกนะครับ
ผมชอบฟังในส่วนของรายงานผลพรีเมียร์ลีกนะฮะ
นึกอะไรไม่ออกขณะที่ไม่สามารถเอาข้อมูลกีฬาจากไหนได้ก็จะคอยเปิด Sport Radio ในรถฟังที่บ้านด้วย
วันนี้สถานีวิทยุกีฬา sport radio บนหน้าปัดวิทยุ 96.0 เมกะเฮิรตซ์ได้รับการยอมรับและติดตามมากที่สุดกับรายงานสดฟุตบอล
เยอรมันครับอิตาลียังเสมอกันอยู่0-0จังหวะที่อิตาลีได้เตะมุมปิโลเปิดมากรอโซยิงลูกนี้เรียบร้อยครับเสียบเสาเข้าไปอิตาลีขึ้นนำเยอรมันแล้วครับ1-0ครับ
หรือแม้กระทั่งการรายงานสดฟุตบอลไทยทุกคู่ทุกสนาม Sport Radio ไม่เคยพลาดการรายงานสดฟุตบอลไทย โดยเฉพาะไทยพรีเมียร์ลีกและฟุตบอลคู่อื่น
รัฐเงยหน้ามองเพื่อนแล้วก็เปิดยาวเข้ากรอบเขตโทษครับแต่ว่ามันเลยไปหมดครับพัฒนากรก็พักอกไว้ในจังหวะนี้ครับ
คลื่นวิทยุ Sport Radio ยังเกาะติดการแข่งขันกีฬาอาทิฟุตบอลโลก กีฬาโอลิมปิก เอเชียนเกม เจาะลึกโดยทีมข่าวคุณภาพของ Sport Radio
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าสนาม Green Point Stadium เมืองเคปทาวน์ครับ เพื่อมาติดตามเกมการแข่งขันฟุตบอลโลก 2010
ขณะนี้ดิฉันอยู่ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนนะคะในการแข่งขันโอลิมปิก 2008 ซึ่งขณะนี้และในวันนี้ค่ะ เป็นการลุ้นเหรียญทองของทัพนักกีฬาไทย จากกีฬายกน้ำหนักในรุ่น 53 กิโลกรัมหญิง
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามควายยิมเนเซียมนะครับ สนามที่ใช้ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงอย่างเป็นทางการของมหกรรมเอเชียนเกมครั้งที่ 16 ครับ
และที่ขาดไม่ได้ ผู้ดำเนินรายการคุณภาพอาทิ จ่าแฉ่งหรือซูมไทยรัฐ สมชายกรุสวนสมบัติ กับรายการสนทนากีฬากับจ่าแฉ่ง นิธินาถราชนิยม ผู้ประกาศข่าวจากช่อง 3 และศรีสุพางธรรมวุฒิผู้ประกาศข่าวจากช่อง 7 กับรายการหลากสาระและเรื่องที่ใกล้ตัวผู้ฟัง รายการเมืองไทย 24 ชั่วโมง บิ๊กจ๊ะ สาธิตกรีกุล กับรายการนานาทัศนะกับบิ๊กจ๊ะ วรพลสิงห์เขียวพงศ์ที่มาตอบคำถามให้แฟนรายการทุกเรื่องราวของรถยนต์ ในรายการเส้นทางยานยนต์ ยุทธนากระบวนแสง จะมาพูดคุยแนะนำเรื่องเศรษฐกิจการเงินการค้าแบบใกล้ตัวกับรายการ Money Shot และผู้ดำเนินรายการทรงคุณวุฒิที่มาดำเนินรายการกับ sport radio อีกหลายท่าน รวมทั้งผู้ดำเนินรายการคลื่นลูกใหม่ที่อัดแน่นด้วยคุณภาพ หมุนเวียนสลับสับเปลี่ยน เพื่อนำเสนอรายการที่หลากหลายทั้งกีฬา สาระ บันเทิง เพื่อให้ผู้ฟังได้รับข้อมูลที่สด เร็ว ถูกต้อง และมีความสุขมากที่สุด กับการติดตาม Sport Radio ได้ทุกช่องทาง ทั้ง FM 96 FM 106.75 MHz www.sportradiothai.com และ True Vision ช่อง R28
เราจะมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อเป็นคลื่นวิทยุกีฬาและสาระบันเทิงของคุณผู้ฟังครับ
ทั้งหมดนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ Sport Radio เป็นคลื่นวิทยุอันดับต้นๆของเมืองไทย และแน่นอนครับว่า Sport Radio จะอยู่คู่กับคอกีฬาตลอดไป